สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีการรีวิวผักอบที่เป็นที่นิยมในตอนนี้มาดูฝากกันนะคะ โดยวันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่ผลิตจากประเทศเวียดนามค่ะ มีหลากผักหลากหลายเลยรวมทั้งผลไม้บางตัวด้วย เดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้นะคะเป็นแครอทค่ะ ต่อมาก็มีกล้วย แล้วก็มีถั่วฝักยาว มีมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ฟักทองค่ะ มันม่วง ขนุน แล้วก็มี อันนี้ มะระค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูความกรอบแล้วก็รสชาติกันนะคะ มาเริ่มต้นชิมกันเลยนะคะ เริ่มจาก มีเผือกด้วยนะคะ อันนี้เผือก กรอบนะคะ แต่ค่อนข้างแข็งเล็กน้อย รสชาติก็ได้รสของเผือกแล้วก็ อร่อยค่ะ ถ้ากินแบบกินเล่นก็จะอร่อย แต่ว่าอาจจะมีความแข็งนิดนึง ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูแครอท เนี่ยค่ะ อันนี้แครอท กรอบมากๆค่ะ แล้วก็อร่อยค่ะ มีความหวานนิดๆ ต่อมามาดูกล้วยนะคะ อันนี้กล้วย กล้วยอร่อยมากๆ มันจะมีความกรอบ มีความหวานอมเปรี้ยว ต่อมาเป็น อันนี้น่าจะเป็นฟักทองนะคะ กรอบเหมือนกันแล้วก็ อร่อยเหมือนกันค่ะ ไม่มีความแข็งเลยนะคะ มาดู อันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ กรอบมากๆ แล้วก็มีความกรอบซุยๆ เหมือนทานสแน็คแจ็ค เหมือนทานถั่วค่ะ ต่อมา โอ้ยมีสับปะรดด้วยค่ะ อันนี้เป็นสับปะรด เห็นไหมเอ่ย กรอบนะคะ ไม่แข็งแล้วก็กลิ่นสับปะรดขึ้นมาเลยค่ะ อร่อย อุ๊ย อันนี้ เซอร์ไพรส์มากเลย เปิดมาเจอเป็นมะระค่ะ เพราะว่าในนี้เขาเขียนมะระเนาะ มีมะระด้วย มาลองในส่วนของมะระกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไม่มีความขมเลยนะคะ มีแบบนิดนิดน้อยมากๆค่ะ แล้วก็กรอบค่ะ แล้วก็มีรสชาติของมะระ กินได้ค่ะ แต่ว่ารสชาติมันก็จะออกจืดๆขมๆเล็กๆค่ะ ต่อมามาดู มันม่วงเนาะ อันนี้มันม่วง กรอบ มัน อร่อยค่ะ จะมีตัวแรกนะคะ ที่มันเป็นเผือกแล้วมันแข็ง อันนี้เป็นมันนะคะ ถ้าลักษณะเป็นแท่งแบบนี้ส่วนใหญ่จะค่อนข้างแข็งนะคะ ไม่รู้ว่ามันหนาด้วยหรือเปล่า แต่ก็คือ เคี้ยวได้ทานได้อร่อยมันนะคะ ต่อมาในส่วนของขนุน อันนี้ค่ะขนุน อร่อยคล้ายๆกับ สับปะรดนะคะ คือขนุนเขาก็จะ มีความกรอบซุย แล้วก็มีความหวานของตัวขนุน อร่อยค่ะ ส่วนตัวชอบขนุนกล้วย สับปะรดก็อร่อยนะคะ หมดยังเอ่ย เดี๋ยวดู ใบนี้ก่อน นี่นะคะ ก็จะน่าจะครบแล้วค่ะ จะมีตัวที่เป็นแท่งๆอย่างเงี้ย ที่มันจะแข็ง แข็งแต่ว่าทานได้ แล้วก็ที่ชอบมีตัวกล้วย มีตัวขนุน มีตัวสับปะรดนะคะ แล้วก็ฟักทองค่ะ แล้วก็แครอทก็อร่อย เพื่อนๆลองทานดูนะคะ จะเป็นผักอบกรอบค่ะ ที่นิยมในตอนนี้มากๆเลย แต่ว่าส่วนตัวหาซื้อได้เป็นตัวนี้นะคะ สำหรับรีวิวเป็น ผักผลไม้อบนะคะ ที่กำลังนิยมตอนนี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของเวียดนามนะคะ จะเป็นยี่ห้อที่ผลิตจากเวียดนาม เขาก็จะมีรูปเลยข้างหน้า จะมีทั้งแครอท ขนุน สับปะรด ฟักทอง กล้วย มะระนะคะ แล้วก็มี ถั่วฝักยาว แล้วก็เป็น เผือก มัน ประมาณนี้ค่ะ ถือว่าอร่อยเลยนะคะ เป็นแบบ อาหารสุขภาพอันนึง เพราะว่าเขานำไปอบเนาะ แล้วก็มีความกรอบเอาไว้ทานเล่น ก็จะแก้แทนที่เราจะไปทานพวกมันฝรั่งทอดอะไรเงี้ย ลองเป็นของอบแบบนี้นะคะ ก็จะอร่อยค่ะ นะคะ ก็เป็นรีวิวสำหรับผักผลไม้อบนะคะ เพื่อนๆลองทานดู ส่วนตัวชอบนะคะ ถ้าส่วนตัวเนี่ยชอบอะไรมากสุด ชอบเป็นกล้วย ขนุน สับปะรดนะคะ แล้วก็ฟักทองแครอทได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกมันเป็นแท่งๆแบบนี้มันจะแข็งนิดหน่อย แต่ถามว่าแข็งมากไหม ไม่ได้แข็งมากทานได้ค่ะ ก็คือเคี้ยวๆก็จะอร่อย แต่ถ้าเป็นแบบ กล้วยอร่อยมากเลย ขนุนนะคะ แครอท อันนี้เป็นสับปะรดค่ะ มันม่วง มะระนะคะ มะระ ถั่วฝักยาว ฟักทองค่ะ มันนะ